ยังต้องการรถน้ำสนับสนุน
พี่ต้องสุขพี่ต้องสุข พี่ต้องสุข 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 เอา112แล้วเปิดไฟสว่างหน่อย
ยาไปยาไป เพลิงอยู่ในวงจำกัดเพลิงอยู่ในวงจำกัดวางหัวฉีดจำนวน3หัว พระรามจะโม่หัว2เปลี่ยน พระโขนงเปลี่ยน จากการถ่ายทอดพระโขนง1ขณะนี้เพลิงอยู่ในวงจำกัดได้ทำการวางหัวฉีดจำนวน3หัวเปลี่ยน พระโขนงเหตุดังกล่าวเป็นพื้นที่ของสตพพระโขนงถูกต้อง ถูกต้องบอยต้องเปลี่ยน ขณะนี้เพลิงอยู่ในวงจำกัดสามารถควบคุมเพลิงได้ถูกต้องเปลี่ยน ถูกต้องเปลี่ยนแต่ ขอสนับสนุนรถน้ำจากพระโขนง แก้ไขวางหัวฉีดจำนวน3หัวสามารถควบคุมเพลิงได้อยู่ในวงจำกัด 0049 พระโขนง01162เปลี่ยน พระโขนง01162เปลี่ยน หัวสองเปลี่ยน พระโขนงกำลังสูงรับ2,000 วติที่เกิดเหตุเปลี่ยนประธานจากพระโขนงหัวสองเปลี่ยน พระโขนงเปลี่ยน ก็กำลังสุขุมวิทขณะนี้กำลังสุขุมวิทม.10ที่เกิดเหตุเปลี่ยน ทราบรับแจ้งสตพพระโขนง กำลังสตพย่อยสุขุมวิทว10ที่เกิดเหตุ 0050
ต่อย สงบได้แล้วน่ะ
พระรามจังหวัดหัวสองเปลี่ยน พระโขนงเปลี่ยน เลยไปแต้วเลยไปแต้วเลยไปนะแต้วเลยไปก่อนสงบอยู่ในขั้นตอนการดับฐานเปลี่ยน พระโขนง11ในที่เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้สิ่งใดบ้างขอประกาศเบื้องต้นเป็น พวกเศษวัสดุนะเศษพวกเศษวัสดุ รถยนต์ ไฟเบอร์ ไม่ใช่แล้วก็เป็นพวก สีรถยนต์บางส่วนเป็น ซึ่งอยู่ภายนอกตัวอาคารของอู่ รับแจ้งว่าขณะนี้เพลิงสงบเป็น เพลิงไหม้เศษวัสดุไฟเบอร์ชิ้นส่วนรถยนต์และสีรถยนต์ ภายนอกตัวอาคาร ไม่มีผลกระทบต่อตัวอาคารถูกต้อง ถูกต้องไหม ถูกต้องครับ รับแจ้งพระโขนง11ในที่เกิดเหตุ เพลิงสงบอยู่ในขั้นตอนการดับถ่าน 0052รามจากพระโขนงว2พระโขนงเปลี่ยน พระโขนงว8เพิ่มเติม ก็ เชื้อเพลิงที่ทำการลุกไหม้ก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องซึ่งทำการ เปลี่ยนถ่ายแล้วนำ มาพักไว้ยัง พื้นที่ใกล้เคียงที่เกิดเพลิงไหม้ว8ต้นๆแค่นี้แหละ จากพระโขนงว8เพิ่มเติม เพลิงลุกไหม้น้ำมันเครื่อง